โอเค ตอนนี้ได้ดูหินอีกชนิดหนึ่งที่เป็นชั้นๆ ได้ส่องดูว่าเป็นหินชนิดไหน อยู่ในว่าหินเกรดไหน หรือแร่ธาตุชนิดไหนนะครับ มีการส่องดูว่าชั้นหินที่มันเป็นสีเขียวกับสีขาวตัดกันนี้ เป็นแร่หรือเป็นวัตถุชนิดไหนครับ
อ๋อ อันนี้คือก้อนหิน ก้อนหินชั้นหินธรรมดา ไม่ใช่หยก เนื่องจากว่ามันอยู่ผสมกับทรายเนี่ย เวลารถแมคโครตักปุ๊บ มันจะอยู่ในชั้นใต้ดิน อันนี้คือหินธรรมดา หินธรรมดาง่ายๆ เพราะว่ามันมีชั้นของทรายของหินอยู่
ครับ
และที่เป็นเขียวๆเนี่ย เป็นเขียวๆไม่ใช่หยกครับ อันนี้เป็นชั้นหินธรรมดา
อ๋อ แล้วสีทำไมมันสีเขียวอะครับท่าน
สีเขียวตัวนี้คือมันเกิดจากซากพืชซากสัตว์ฮิวมัส ซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันนานๆหลายร้อยปี อาจจะเป็นไม้เป็นอะไรปุ๊บ อันนี้เป็นก้อนหินธรรมดาครับ
แต่ผมดูแล้วไอ้ส่วนสีเขียวมีความแข็งอยู่นะครับ
เป็นชั้นหิน
ชั้นไอ้สีเขียว
แต่ชั้นเขียวนี่มันแข็งเนื่องจากว่ามันทับถมกันมานาน
ครับ
ครับ เป็นหินทรายธรรมดาครับ อันนี้ชั้นหินธรรมดาครับ
ไม่ใช่
ที่ขุดเจอประมาณกี่เมตรครับ 20
พอๆกันครับ พอๆกันตัวนี้ครับ เพราะมัน
พอๆตัวนี้แต่มันคนละชนิด
ครับ
ตัวนี้น่าสนกว่าแต่ตัวนี้ดูเบื้องต้นแล้วน่าจะเป็นหินธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
เพราะเป็นชั้นหิน
แต่คงไม่ใช่หินฟลูออไรด์เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้ฟันธง ฟันธง อันนี้ฟันธง
ครับ
แต่ตัวนี้ต้องเอาไปพิสูจน์ พิสูจน์จากผู้รู้หรือว่าไปกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่มหาลัยเชียงใหม่ครับไอ้ตัวนี้
ครับ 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 ครับ
เผลอๆท่านประธานวาริศอาจจะฟลุกจาก 10 ล้านเป็น 100 ล้าน เราก็ไม่รู้ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
โอเค
ครับ โอเคนะครับ
ครับ